สวัสดีครับ ฟิสิกส์เรียนเองเก่งได้กับครูพนัสแก่นอาสาในวันนี้นะครับ มาในเรื่องของเลขนัยสำคัญครับ เลขนัยสำคัญนะครับเป็น ตัวเลขนะครับที่อ่านได้จากเครื่องมือวัดแบบสเกลโดยตรงนะครับ รวมกับตัวเลขที่ได้จากการ ประมาณอีกหนึ่งตัว นะครับนักเรียนจะจำได้ว่าในการใช้เครื่องมือวัดนะครับ การบันทึกผลเนี่ยเราจะต้องมีค่าที่วัดได้จากเครื่องมือวัดจริงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผลการวัดความยาวที่อ่านค่าได้ หนึ่งร้อยห้าจุดสองสาม เซนติเมตรเนี่ย หนึ่งศูนย์ห้าจุดสอง นะครับ ตัวเลขก่อนตัวสุดท้ายคือเลขสองเนี่ยนะครับ ตัวเลขตัวก่อนตัวสุดท้ายเลขสองตรงนี้นะครับ เป็นตัวที่บอกความละเอียดของเครื่องมือนะครับ ว่าวัดได้จริง อย่างเช่นเครื่องมือชิ้นนี้นะครับ เป็นเครื่องมือวัดความยาวเนาะ มีความละเอียด ตัวนี้เราทำโจทย์มาแล้วนะครับ ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ตอนนี้หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ แต่ว่าในการบันทึกนะครับ เราก็จะต้องรวมกับตัวเลขที่ได้จากการประมาณอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเลขสามตัวนี้นะครับ มันอยู่ทศนิยมตำแหน่งที่สอง เห็นไหมลูก ศูนย์ สาม ตำแหน่งที่สองนะครับ เป็นเลขที่เกิดจากการประมาณขึ้นมานะครับ ซึ่งผู้วัดแต่ละคนก็อาจจะประมาณแตกต่างกันไปบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับ การประมาณนี้ก็เพื่อให้ค่าที่วัดนั้นเข้าใกล้ความจริงมากที่สุดนะครับ เราเรียกตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับ หนึ่งศูนย์ห้าจุดสองสาม เนี่ยนะครับ ว่า เลขนัยสำคัญครับ อ่า ซึ่งการนับเลขนัยสำคัญนะครับ มีหลักการนับอยู่สามข้อด้วยกันนะครับ ตามที่เห็นนี่แหละนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือถ้าเป็น ถ้าถ้าเป็นตัวเลขนะครับที่อยู่ในรูปของเลขทศนิยมนะครับ ถ้าเป็นเลขทศนิยมนะครับ ให้เริ่มนับตัวแรก ที่เป็นเลขโดด เลขโดดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ส่วนตัวเลขถัดไปให้นับหมดทุกตัว ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราเริ่มมาจากซ้ายมือใช่ไหมครับ ศูนย์ไม่ใช่เลขโดดเนาะ เลขโดดเนี่ยคือ หนึ่งถึงเก้า นะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นศูนย์ตัวนี้ยังไม่นับนะครับ ต่อมาเราไล่จากซ้ายไปขวานะครับ เจอตัวเลขตัวแรกคือเลขห้า เรานับครับเนี่ย เลขห้านับ เลขหกนับ เลขหนึ่งนับ นับหมดทุกตัว ต่อไปคือนับหมดทุกตัว แสดงว่าตัวนี้ก็มี หนึ่ง สอง สาม จึงถือว่ามีจำนวนนัยยะสำคัญหรือเลขนัยยะสำคัญ สามตัวนะครับ สามตัว ดูเลขถัดไปครับ ไล่จากซ้ายไปขวาเจอเลขโดดก็นับเลย ที่เหลือนับหมด หนึ่ง สอง สาม นัยยะสำคัญ สามตัว ศูนย์ ศูนย์ ตัวนี้ไม่นับนะครับ เพราะว่าไล่มายังไม่เจอเลขโดด เจอเลขห้าแล้ว ต่อไปนับหมดนะครับ นัยยะสำคัญ สองตัว เห็นไหมครับ อ่าไล่มาซ้ายไปขวาเจอหนึ่งอ่าเป็นเลขโดดแล้วต่อไปนับหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเห็นไหมครับ อ่าศูนย์ไม่นับนะครับไม่ใช่เลขโดดห้าอ่าห้านับ หนึ่ง สองนับหมดนะครับก็มีสองตัวนะครับนี่คือหลักการที่หนึ่งนะครับอ่าต่อไปหลักการที่สองนะครับถ้าตัวเลขนั้นอยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n นะครับซึ่งเขาเรียกว่า รูปมาตรฐานของสัญกรวิทยาศาสตร์หรือ scientific notation เนาะ a คือมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งหรือน้อยกว่าสิบและ n เป็นจำนวนเต็มบวกลบศูนย์ก็ได้นะครับ อ่ะทั้งนี้นะครับให้เรานับนัยสำคัญนะครับพิจารณาที่ค่า a ให้เราพิจารณาที่ค่า a นะครับ เท่านั้นนะ เราดูนัยสำคัญแค่ตัว a เท่านั้นนะครับ แล้วใช้หลักการเหมือนกับข้อหนึ่งใช้หลักเหมือนข้อหนึ่งเลย แต่ว่าเรามองแค่ค่า a ตัวนี้ครับเดี๋ยวครูไฮไลท์เรานับนัยสำคัญจากค่า a ตัวนี้เท่านั้น ไม่ต้องคำนึงถึง n นะครับ n ตัวนี้จะเป็นเท่าไหร่ไม่ต้องคำนึงถึงนะครับเอาแค่ a เท่านั้นยกตัวอย่างเช่น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ตัวนี้คือ a ใช่ไหมลูก คูณสิบยกกำลังเก้า สิบยกกำลังเก้าคือ n อ่าเขาบอกไม่ต้องคำนึงถึง n เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องนับนัยสำคัญของสิบยกกำลังเก้านะครับนับนัยสำคัญแค่ a a มีเลข หนึ่งจุดห้า อ่าเรานับ ไล่จากซ้ายไปขวาเจอเลขโดดหนึ่งนับนัยสำคัญหนึ่งตัว ที่เหลือนับต่อจาก เลขหนึ่งไปนับหมดนะครับก็มีสองตัวเห็นไหมฮะ ต่อไป a คือตัวนี้เนาะ อ่า ไล่จากซ้ายไปขวานะครับศูนย์ไม่นับศูนย์ไม่นับเลขโดดเจอแล้วหนึ่งนับที่เหลือนับหมดนะครับหนึ่ง สอง สองตัวนะครับ อ่าตัวนี้ ห้า ไล่จากซ้ายมาขวาเจอเลขโดดห้านับที่เหลือนับหมดหนึ่งตัวสองตัวสามตัว สี่ตัวเห็นไหมครับ อ่าจากตรงนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าถ้าเราบันทึกตัวเลขเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง คูณสิบยกกำลังลบเจ็ดที่ยังไม่เป็นสัญกรวิทยาศาสตร์เรานับนัยสำคัญได้สองตัว เราบันทึกใหม่ให้เป็นสัญกรวิทยาศาสตร์นี่คือ A ใช่ไหมครับก็บันทึกเสร็จก็ได้นัยสำคัญสองตัวเหมือนเดิมเห็นไหมฮะ ไม่ว่าเราจะบันทึกแบบใดนะครับมันก็จะคงความ จำนวนนัยสำคัญไว้เสมอเพราะว่าจำนวนนัยสำคัญเนี่ยจะบอกถึงความละเอียดของเครื่องมือด้วยนะครับยิ่งตัวเลขมีนัยสำคัญมากแสดงว่าเครื่องมือนั้นก็มีความละเอียดสูงนะครับ ต่อไปนะครับ ห้าสิบหกจุดศูนย์หก กับ ห้าจุดหกศูนย์หก อันนี้ก็เป็นเลขโดดแล้วก็นับนะครับที่เหลือนับหมดหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว เลขนี้กับเลขนี้ก็จำนวนนัยสำคัญสี่ตัวเท่ากันนะครับ ห้าสิบหกจุดศูนย์หก คูณสิบกำลังยี่สิบเอ็ด ก็เท่ากับ ห้าจุดหกศูนย์หก คูณสิบกำลังยี่สิบสอง นัยสำคัญยังคงเท่ากันอยู่เห็นไหมฮะไม่ว่าเราจะบันทึกโดยเปลี่ยน เลขยกกำลังใหม่นะครับ ต่อไปศูนย์ตัวนี้ไม่นับนะครับไล่จากซ้ายไปขวามาเจอเลขโดดแล้วเลขโดดคือหนึ่งถึงเก้าเนาะเจอเลขหนึ่งตัวนี้นับต่อไปนับหมดหนึ่ง สอง สองตัวนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันหนึ่ง สองเห็นไหมฮะ สองตัวนะครับนี่คือหลักการที่สองนะครับต่อไปครับ หลักการที่สามนะครับในการนับเลขนัยสำคัญนะครับ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับหลักการนี้ หลักการที่สามนะครับถ้าตัวเลขนั้นอยู่ในรูปของจำนวนเต็ม นะครับ ให้นับหมดทุกตัวนะครับอ่าเช่นสิบหกเป็นจำนวนเต็มก็นับหมดทุกตัวก็เป็นหนึ่งตัวสองตัวนะครับนัยสำคัญสองตัว จำนวนเต็มใช่ไหมฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้านัยสำคัญหนึ่ง สอง สาม สามตัวนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่นัยสำคัญหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว อ่า หกหมื่นสองร้อยสิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเห็นไหมฮะถ้าเป็นจำนวนเต็มนับหมดเลยถ้าเป็น ทศนิยม เราต้องไล่ซ้ายไปขวาแล้วเริ่มนับจากเลขโดดตัวแรกนะครับนั่นคือหลักการนะครับ อ่าต่อไป ถ้า เลขตัวสุดท้ายเป็นเลขศูนย์คราวนี้ กรณีที่เป็นจำนวนเต็มแต่เลขสุดตัวสุดท้ายเป็นเลขศูนย์นะครับต้องจัดให้อยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n แล้วตอบตามหลักการที่สองนะครับอ่า อย่างเช่นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าเราเขียนในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะเขียนได้ถึงสี่แบบด้วยกันนะครับอ่า ยังไม่ลืมนะลูกเนาะการเขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์อันนี้คือเลขที่มีค่ามากนะครับก็ใช้สิบยกกำลังหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะก็จะได้ หนึ่งจุดห้า คูณสิบยกกำลังสี่ แต่ว่าเราสามารถเติม หนึ่งจุดห้าศูนย์ หนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ได้ ซึ่งสี่ตัวเลขชุดนี้นะครับชุดสี่ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากันก็คือ หนึ่งจุดห้า สิบกำลังสี่ แต่ว่าศูนย์ข้างหลังที่เหลือนี้ ถ้าเรามานับนัยสำคัญนะครับ หนึ่งจุดห้า นัยสำคัญสองตัว หนึ่งจุดห้าศูนย์ นัยสำคัญสามตัวเห็นไหมฮะเนี่ย หนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ นัยสำคัญสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเห็นไหมฮะ ซึ่งตัวเลขทั้งหมดนี้เท่ากันแต่นัยสำคัญไม่เท่ากัน การบันทึกนะครับ เราจึงจะต้อง พิจารณาจากความละเอียดของเครื่องมือวัดด้วยนะครับ เราต้องดูว่าเครื่องมือวัดของเราเนี่ย มีความละเอียดไปถึงทศนิยมตำแหน่งไหน นะครับถ้ามัน ความละเอียดมันถึงทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเราก็ประมาณด้วยสายตาอีกค่าหนึ่งก็บันทึกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเครื่องมือเรามีความละเอียดถึงทศนิยมตำแหน่งที่สอง เนี่ยตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สอง เราก็ประมาณด้วยสายตาอีกค่าหนึ่งก็จะบันทึกได้แบบนี้นะครับซึ่งการบันทึกจะเป็นแบบไหนนั้น เราต้องพิจารณาจากความละเอียดของเครื่องมือนะครับแต่ทั้งนี้มันจะเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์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  เป็นไปไม่ได้เพราะว่า เลขที่เราบันทึกมามีนัยสำคัญสูงสุดได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวอันนี้มัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบันทึกตัวเลขสรุปนะครับตามหลักการที่สามนะครับเราบันทึกมาเป็นเลขที่เป็นจำนวนเต็มและมีศูนย์เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับเช่น หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยนัยสำคัญมันเป็นไปได้คือ สอง ก็คือเลขหนึ่งกับเลขห้าคือกรณีนี้นะครับจนไปถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวคือกรณีนี้ มีจำนวนนัยสำคัญได้ตั้งแต่สองตัวไปถึงห้าตัวซึ่ง มันจะเป็น สองตัว สามตัว สี่ตัวหรือห้าตัวนะครับจะเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับความละเอียดของเครื่องมือนะครับ ขึ้นอยู่กับความละเอียดของเครื่องมือที่ใช้วัดนะครับ ต่อไปนะครับ ในการวัดหลายๆ ครั้งนะครับก็จะมีการนำผลที่ได้จากการวัดนั้นมาบวกลบคูณหารกันนะครับเราบันทึกค่าจากการวัดแล้วพิจารณาความละเอียดการประมาณด้วยสายตาจำนวนนัยสำคัญเสร็จเรามีการบวกลบคูณหารกันก็จะมีหลักของการบวกลบคูณหารเลขนัยสำคัญอีกนะครับ อ่ะเอาการบวกแล้วลบก่อนนะครับ อ่ะเป็นการบวกแล้วก็การลบนะครับ อ่ะการบวกลบเลขนัยสำคัญนะครับให้เราบวกลบแบบวิธีทางคณิตศาสตร์ก่อนนะครับ ให้บวกลบแบบวิธีทางคณิตศาสตร์ก่อน แล้วพิจารณาผลลัพธ์โดย ผลลัพธ์ของ เลขนัยสำคัญต้องมีตำแหน่งทศนิยมอันนี้ให้พิจารณาจากทศนิยมละเอียดเท่ากับปริมาณที่น้อยที่สุด ยกตัวอย่างเช่นเราวัดค่ามาสามครั้งนะครับจากความยาวหรืออะไรสักอย่างนะครับสามค่า สองจุดหนึ่งสอง สามจุดแปดเก้าห้า ห้าจุดสี่สองสามหก แล้วเอาค่ามารวมกัน ขั้นที่หนึ่งนะครับ ให้บวกแบบคณิตศาสตร์ก่อนก็บวกครับบวกไปปุ๊บก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้ออกมา นี่คือผลลัพธ์แบบคณิตศาสตร์ปกติที่เราบวกลบเลขกัน แต่เป็นถ้าเป็นการวัดทางฟิสิกส์นะครับเราต้องคำนึงถึง หลักการของเลขนัยสำคัญนะครับการบวกกับการลบนี้ให้พิจารณาตำแหน่งทศนิยม ที่ละเอียดน้อยที่สุดเราจะเห็นว่า สองจุดหนึ่งสอง มีทศนิยมกี่ตัวครับเนี่ย หนึ่ง สอง สองตัวใช่ไหมครับ สามจุดแปดเก้าห้า นี่มีทศนิยมสามตัว ห้าจุดสี่สองสามหก ทศนิยมสี่ตัวหรือสี่ตำแหน่งนะครับ แสดงว่าละเอียดน้อยที่สุดก็คือสองตัว นะครับ ดังนั้น นะครับ เราจึงต้องทำการ ปรับนะครับ ปรับเลข หนึ่งจุดสี่สามแปดหก ให้เหลือทศนิยมแค่ สองตำแหน่งหรือสองตัวก็คือสี่กับสาม แต่เราจะเห็นว่าถ้าเราตัดตรงนี้ใช่ไหมฮะ ให้เหลือทศนิยมสองตัวเท่ากับตัวที่มีน้อยมีทศนิยมน้อยที่สุดนะครับ สองตัวเนี่ยจุดจุดตึ๊บเนี่ยคือทศนิยมสองตำแหน่ง สองตำแหน่งคือถึงเลขสามตรงนี้นะฮะ ถ้าเราตัดแปดหกออกไปเราจะพบว่าแปดเนี่ย มันมีค่ามากกว่าห้า นะครับ ก็คือตั้งแต่ห้าขึ้นไปให้เราปัดเศษนะครับ ให้เราทำการปัดเศษ อ่า ดังนั้นเมื่อเราปัดเศษนะครับ เราก็จะได้ หนึ่งจุดสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดสี่ ปัดเศษมาก็เป็น สี่สี่ นะครับ อ่า นี่ก็ตอบ นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็จะมีสอง สองกระบวนการนะครับ คือหนึ่งบวกลบเลขแบบคณิตศาสตร์ก่อน สอง นะครับ ให้ไปดูที่ ทศนิยมของตัวที่น้อยที่สุดเป็นหลักในการตอบนะครับ อ่า ลองทำข้อนี้ดูนะครับ อ่า เราเอาเลขสามตัวนี้ สองตัวแรกบวกกันแล้วมาลบ สิบหกจุดแปด นะครับ ตัวแรกนี้มีทศนิยมสี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งและ หนึ่งตำแหน่ง แสดงว่าคำตอบต้องเหลือแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ จากคำตอบที่ได้จากหลักการทางคณิตศาสตร์นะครับ บวกลบไปปกติได้ ห้าจุดสามศูนย์หกสอง เราต้องปรับให้เหลือทศนิยมแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ คือถึงเลขสามตรงนี้เนาะ เห็นนะฮะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แสดงว่าเราต้องตัด ศูนย์ หก สอง ตรงนี้ออกไปนะครับ เลขศูนย์มันไม่ถึงห้าก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ ห้าจุดสาม เป็นคำตอบ เห็นไหมฮะ โอเค อันนี้ก็คือการบวกลบ เลขนัยยะสำคัญนะครับ ต่อไป ไปดูการคูณและการหารนะครับ การคูณ การคูณและการหารเลขนัยยะสำคัญนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่า การคูณและการหารนะครับนี้นะ อ่า อ่า ให้ เรา ขั้นที่หนึ่งนะครับ ขั้นที่หนึ่ง ให้เราคูณและหารนะครูพิมพ์ผิดนิดนึง ให้เราคูณและหารเหมือนกับคณิตศาสตร์ก่อนเหมือนเดิมเลย อ่า บวกลบเมื่อกี้ก็ให้ทำแบบหลักการทางคณิตศาสตร์ก่อน คูณหารก็เช่นกันให้เราทำไปตามหลักการทางคณิตศาสตร์ก่อนนะครับ จากนั้นพิจารณาผลลัพธ์ที่ได้ โดย ต้องมีจำนวนเลขนัยสำคัญ เท่ากับจำนวนเลขนัยสำคัญของตัวคูณหรือหารในนั้นที่น้อยที่สุด สังเกตนะครับ ถ้าเป็นการบวกลบ เราจะ บวกลบแบบคณิตศาสตร์ก่อน จากนั้นไปยึดทศนิยมตัวที่น้อยที่สุด ถูกไหมฮะ ครูฉีดทำไฮไลท์ไว้เนี่ย ตำแหน่งทศนิยม ที่น้อยที่สุด แต่ถ้าเป็นการคูณและก็การหารนะครับ เราบวก อ่า เราคูณหารไปทางคณิตศาสตร์เสร็จ ให้เราไปยึดเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดนะ ลองไปดูตัวอย่างนะครับ สี่ร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ คูณกับ ห้าจุดห้า คูณไปทางคณิตศาสตร์ก่อนตามลำดับที่หนึ่งนะครับ ได้ คูณเสร็จนะครับ ได้ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้าห้า จากนั้น จากนั้น เราไปพิจารณาเลขนัยสำคัญนะครับ เขาให้ยึดตัวที่น้อยที่สุด เราไปดูเลข สี่ร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ อันนี้เป็นเลขที่เป็นทศนิยมนะครับ เราไล่ซ้ายไปขวาเจอเลขโดดแล้ว เลขสี่ก็รับนับเป็นตัวที่หนึ่ง จากนั้นนับหมดนะครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว เห็นไหมฮะ สี่สามสองจุดหนึ่งศูนย์ มีนัยสำคัญอยู่ ห้า ตัว ต่อไป ห้าจุดห้า ก็เป็นเลขทศนิยมนะครับ ไล่จากซ้ายไปขวาเจอเลขโดดนับเลยตัวที่หนึ่ง ที่เหลือก็นับหมด สอง ตัว ให้ยึดน้อยสุดแสดงว่า เรา บวกลบ อ่า เราคูณกับหารนะครับ เราคูณ เราคูณหารนี่ อันนี้เป็นการคูณไปทางคณิตศาสตร์เสร็จปุ๊บ ไอ้เลข สองสามเจ็ดหกจุดห้าห้า เราต้องปรับใหม่ให้มีนัยสำคัญเหลือแค่ สอง ตัว นะครับ อ่า สองตัวก็คือเราดูแล้วเป็นเลขทศนิยมใช่ไหม สองสามเจ็ดหกจุดห้าห้า เป็นเลขทศนิยม ไล่จากซ้ายไปขวาเจอเลขโดดนับก่อนเลย หนึ่งตัว สองตัว เราต้องการแค่สองตัว แสดงว่าเราจะต้อง ตัดตัวนี้ทิ้งไป อ่า เจ็ดกับหกนะครับ แต่เจ็ดมากกว่า ห้า ห้า ขึ้นไปปัดนะครับ ตัวนี้ต้องปัดเศษ ก็เลยกลายเป็นอะไรครับ สอง สี่ แต่ไม่ใช่เลข สองพันสามร้อย กว่า เจ็ดสิบหก สองพันสามร้อย มันจะไปเท่ากับ ยี่สิบสี่ ไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้นี้เราตัด เจ็ดหก ออกไปถูกไหมลูก อ่า เราตัด เจ็ดหก ออกไป เราก็จะเติม ศูนย์ ศูนย์ เพื่อให้บอกว่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ย เปลี่ยนเป็น สองพันสี่ร้อย แต่นัยสำคัญตัวนี้ ถ้าเราดูดีๆนะครับ สองพันสี่ร้อย เนี่ย มีนัยสำคัญได้ตั้งแต่ สอง ตัวไปถึง สี่ ตัวใช่ไหมครับ เพิ่งเรียนมาในข้อที่สาม หลักการที่สาม ของเลขจำนวนเต็มที่มีศูนย์เนาะ สองสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ย นับนัยสำคัญได้ สอง ตัว คือ สอง กับ สี่ หรือจะนับ สาม ตัว ศูนย์ ตัวนี้ด้วย หรือจะนับ ศูนย์ ตัวนี้ด้วยก็เป็น สี่ ตัว เพราะฉะนั้นเพื่อให้ชัดเจนว่านัยสำคัญจะเหลือ สอง ตัวต้องปรับเลขตรงนี้ให้เป็น สัญญากรวิทยาศาสตร์จะชัดเจนที่สุดนะครับ ก็จะได้ สองจุดสี่ นี่นัยสำคัญ สอง ตัว คูณ สิบ ยกกำลังสาม เพราะว่า สิบ ยกกำลังสาม ไม่นับนัยสำคัญเนาะ สิบ ยกกำลัง n กับ สิบ ยกกำลัง n ไม่นับนัยสำคัญนะครับ ต่อไปไปดูข้อที่สี่ อ่าเป็นการหารนะครับ ศูนย์จุดหกสองสี่หนึ่ง หารด้วย สี่จุดห้าสอง ก็หารไปตามหลักการทางคณิตศาสตร์ก่อนตามหลักที่หนึ่งนะครับ จากนั้นไปพิจารณาเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดนะครับเป็นทศนิยมทั้งคู่เลยเรานับเลขนัยสำคัญไล่ซ้ายไปขวาเจอเลขโดดนับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว เหมือนกันครับไล่ซ้ายไปขวาเจอเลขโดดปั๊บนับหนึ่งตัวสองตัวสามตัว แสดงว่านัยสำคัญต้องปรับ เลขที่เราหารเสร็จให้เหลือนัยสำคัญสามตัวนะครับเป็นทศนิยมนับซ้ายไปขวาตึ๊บเลขหนึ่งเจอเลขโดดแล้วสามตัวใช่ไหม หนึ่งสองสามตัดตรงนี้ครับ อ่าสี่ไม่ถึงห้าก็ตัดทิ้งได้เลยก็จะเป็นคำตอบนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด นะครับ อ่านี่ก็เป็นหลักการ อ่านับเลขนัยสำคัญการบวกลบเลขนัยสำคัญแล้วก็การคูณหารเลขนัยสำคัญนะครับ อ่าก็ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ สวัสดีครับ